สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้เราเตรียมรถสามล้อแบบนี้คุณผู้ชม <laughs> มีคุณผู้ชมหลายท่านบอกว่า อยากฟังภาษา เมืองอูกำเมืองของล้านนาทางฝั่งเหนือครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะเอารถคันนี้นะครับ สามล้อคันนี้เอาไปไว้ที่ อำเภอเวียงสาครับ เดินทางประมาณ 30 กิโลเมตรครับ แต่ตอนขากลับมานี่เราต้องขี่จักรยานกลับครับ โอ้ เหนื่อยแน่ ตอนขี่จักรยานนี่ผมว่า เดี๋ยวเหนื่อยแน่ๆ แล้วครับ วันนี้ผมก็ทาสีเรียบร้อยครับคุณผู้ชม เอา เรามาเติมน้ำมันครับ วันนี้เราพร้อมจะเดินทางไปที่อำเภอเวียงสาครับ ส่วนอำเภอเวียงสาเราจะไปเก็บไว้ที่บ้านอำเภอเวียงสาครับ รถสามล้อคันนี้นะครับ ยุคนี้สมัยนี้น้ำมันแพงครับคุณผู้ชม เราเติมน้ำมันไป 100 บาทครับ คิดว่าคงจะปอครับ เพราะเราวิ่งขาเดียวครับ เดี๋ยวเราไปผ่อต่อคลิปกันเลยครับ วันเราจะขี่จักรยานมาจะใดนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปผ่อที่อำเภอเวียงสาครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงกึ่งแล้วครับ ที่อำเภอเมืองครับ มาต่อคลิปคุณผู้ชม มาต่อคลิปกันครับ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ก็ได้กะหลำไปอู้ภาษากลาง <laughs> ว่าจะอู้ภาษาเมือง ตอนนี้เราก็เอา รถสามล้อมาจอดเรียบร้อยครับ เราใช้เวลา 1 ชั่วโมงครับ จากอำเภอเมืองนะครับ 30 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้เราก็จะใช้จักรยานคันนี้แหละครับ เพื่อจะเดินทางไป ในเมืองนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่แล้วครับ ตอนนี้เวลาตี้อำเภอเวียงสาเกือบ 9 โมงแล้วครับ แหม 15 นาทีจะ 9 โมงครับ เราจะเดินทางไปแล้วครับ เราจะไหวก่อครับ <laughs> ปั่นจักรยานเนี่ยไปอำเภอเมืองครับ เดี๋ยวไปถึงอำเภอเมืองแล้วก็ว่ากันแหมกำนะครับท่านผู้ชม ไปก่อนครับ ไปแล้วครับ เราออกเดินทางแล้วครับ คุณผู้ชม ตอนนี้เราก็ปั่นจักรยานครับ มาดูบรรยากาศชนบทนะครับ ผมรู้สึกว่า <laughs> ตอนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยรู้สึกว่า จะรู้สึกจากความเร็วดีนะครับขี่สามล้อครับ ตอนนี้รู้สึกขี่จักรยานแล้วโหมันช้ามากครับ <laughs> แต่ก็ดีกว่าที่เราเดินนะครับคุณผู้ชมถ้าเราเดินนี่ตายแน่ครับ เดินนี่สงสัยว่าเวลาไปถึงที่อำเภอเมืองเนี่ยคงใช้เวลาประมาณ1 วันนะครับคุณผู้ชม30 กิโลนะครับสำหรับผมนะครับ ตอนนี้ครับบรรยากาศแบบนี้ครับ แต่ก็ดีครับขี่จักรยานนี่เสียงเขาเรียกว่าเสียงบ่เข้าในมือถือครับเสียงมันเงียบดีครับ ผมว่าน่าจะขี่รถไฟฟ้าน่าจะดีนะครับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในเสียงจะเงียบครับคุณผู้ชม <laughs> มาดูครับ แปลกๆดีครับใส่หมวกกันน็อกนี่ขี่จักรยานครับคุณผู้ชมโอ้โห โอ้โหเริ่ม เมื่อยขาแล้วครับ เอาไปกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปถึงที่อำเภอเมืองจะเป็นจะได้พ่องนะครับคุณผู้ชม ก็มีท่านผู้ชมหลายท่านครับบอกว่า อยากให้ผมอู้ภาษากำเมืองนะครับ วันนี้ผมก็จัดให้แล้วครับภาษากำเมืองครับคุณผู้ชม โอ้โห สงสัยหัวเขา <laughs> ในบรรยากาศนะครับข้างทางครับบรรยากาศแบบนี้ครับ นี่ก็เป็นจักรยานแบบธรรมดานี่แหละครับนี่ครับ จักรยานแบบ ใหม่บ้านที่เป็นใจกันนะครับนี่ครับ ไม่ใช่จักรยานเสียภูเขาอย่างนะครับเป็นจักรยานแบบ ธรรมดาธรรมดาครับที่เราปั่นนี่ครับ แต่ถ้าขึ้นเขาเนี่ยผมเจ็บหัวเข่าแน่ครับ นี่ครับบรรยากาศข้างทางครับ โอ้โหคุณผู้ชม วันนี้เรา ใช้ชีวิต เหนื่อยแน่ครับ <laughs> โอ้ เหนื่อยหลายๆครับ แต่ก็ต้องปิดจมูกครับเพราะว่า เดี๋ยว ตอนเวลาประมาณสัก10 โมงที่ ถนนหนทางมันมีฝุ่นครับฝุ่นเยอะเหมือนกันครับช่วงนี้ เดี๋ยวเขาคงจะปิดคลิปแล้วคุณผู้ชมเพราะว่า เขาจะใช้ เวลาให้น้อยที่สุดครับ เดี๋ยวเขาไปถึงในเมืองแล้วเขาก็ มา ถ่ายคลิปต่อคลิปเห็มกำครับคุณผู้ชม โอ้ผมป้าบ้านเปื่อนนะครับหัวเปื่อนจะอยู่กันนะครับ อ๋อเพื่อนๆมาอยู่แล้วครับ ผมมีรถเก๋งอยู่เลยคุณผู้ชม โอ้โหเรานี่เรา ปั่นมาแล้วประมาณ3 กิโลเมตรครับ ก็ตอนนี้ ในเมืองก็อีกโอ้โห30 กิโล <laughs> 30 กิโล ก็ประมาณแหม27 กิโลครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะถึงอำเภอเมืองครับ คงจะใช้เวลาท่านผู้ชมหลายครับ เดี๋ยวผมขอพักคลิปกันเลยครับไปเจอป้ากันใหม่ครับปู๊นะครับ ป้ากันที่อำเภอเมืองครับ คงพอตะอี้ก่อนนะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรามา ผ่านมาประมาณ ได้10 กิโลเมตรแล้วครับ เราก็มาพักอยู่แถวๆนี้ครับคุณผู้ชมตอนนี้นี่ครับ พาหนะที่ผมเอามาครับ <laughs> เราคงจะพักกิน ผมไปกินข้าวเจ้าเดี๋ยวครับ เรามากินอาหารกันครับอันนี้ครับ อาหารผม อาหารมื้อเช้าผมครับ มีนมแล้วก็มีขนมครับ นี่ผมมาชมบรรยากาศตรงนี้ครับ คุณผู้ชม นี่ผมนี่ครับ บรรยากาศ โอ้โหสวยงามมากครับ สวยงามหลายๆครับ เดี๋ยวเรามา ตั้งกล้องแล้วเรามากินอาหารการกินกันครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับว่าบรรยากาศแถวนี้เป็นจะไดครับแถวนี้บรรยากาศรู้สึกสวยงามครับดีครับโจกดีเดี๋ยวผมขาตั้งกล้อง เซลฟี่มาครับ ผมไม่ได้พกไอ้ขาตั้งกล้องที่อัน ที่พกพามาแอบสั้นๆนะครับไม่ได้เอามาครับ เนี่ยผมมานั่งกินกันก่อนครับท่านผู้ชมมากินกันครับ โอ้ คุณผู้ชม ตอนนี้ผมต้องตายาหัวเข่าครับ <laughs> เจ็บหัวเข่าแล้วครับ <laughs> ปั่นจักรยานมาประมาณ10 กิโลเมตรครับ บ้าผมว่าผม ขอย้ายกล้องมาครับกล้องมันอยู่ไกลครับ พอดีว่ามีตีวางนะครับ กล้องครับอ้าวตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โหบรรยากาศมากมากครับ เติมอาหารก่อนครับคุณผู้ชม นี่ก็จะเป็นอาหารโดนัทครับนี่ซื้อมา12 บาทนี่ก็12 บาทนะครับ24 บาทได้รอดตายแล้วครับคุณผู้ชม บรรยากาศงามมากครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้รับชมบรรยากาศเหมือนผมครับ พอบรรยากาศสวยงามครับ โอ้โห งามงามงาม นี่ครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ เขาคงจะพักคลิปไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีคลิปตั้งหน้าอาจงาม คลิปตั้งหน้าบรรยากาศอาจจะงามก็ได้นะครับ นี่ครับบรรยากาศครับ สวยงามครับโอ้โห ท้องทุ่งนาสีเขียวอยู่ครับเดือนนั้น ที่จังหวัดน่านเนี่ยจะเป็นชลประทานที่เขาสูบแม่น้ำน่านมานะครับ เดี๋ยวผมพักคลิปกันนะครับเดี๋ยวเขาไปป้ากันใหม่ครับด้านหน้าครับ เอาคลิปกันเลยครับคุณผู้ชมตอนนี้เรามา ในพาหนะที่เรานำทางมานะครับ <laughs> มีหมวกกันน็อก <laughs> ตอนนี้เรามาถึงแม่น้ำน่านครับแถวบ้านเขาห้องว่าบ้านน้ำลัดนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็มาชมบรรยากาศแม่น้ำน่านครับ เดี๋ยวเราจะเอาจักรยานไปทางนี้แล้วครับ จักรยานในดีอย่างเราสามารถยกขึ้นได้คุณผู้ชมนี่ครับ ยกขึ้นแบบนี้ครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาได้แน่ครับ จักรยานก็ดีไปอย่างแต่มันขี่ว่ามันปั่นแล้วมัน <laughs> ใจเวลานะครับ นี่ครับบรรยากาศโอ้โหสวยงามมากครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราคงจะเดินทางแล้วครับตอนนี้เราเดินทางมาครึ่งทางแล้วครับประมาณ15กิโลครับเดี๋ยวแหม15กิโลเราจะถึงอำเภอเมืองแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ9 โมง 30 นาทีแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้เราใช้เวลามา30 นาทีแล้วครับ15 กิโลเมตรนะครับถือว่า กิโลเมตรละ2 นาทีนะครับ <laughs> เราจะไปแล้วครับ เดี๋ยวจะให้ผมปั่นจักรยานไปโอ้มันจะกินเวลานะครับ ถ้าผมถ่ายทำเองจะกินเวลาไปกันเนาะลองดูครับ ผมบรรยากาศมากนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวกันเนอะครับ ผมพยายามจะเก็บบรรยากาศเดี๋ยวอันสวยงามนะคุณผู้ชมเพราะว่าขี่จักรยานไปแล้วถ่ายทำแบบนี้ถ้าจะเข้าท่าได้อยู่ครับมาพอครับ ว่า บรรยากาศแบบนี้น่าจะเป็นจะได้นะครับโอ้โห มีแต่เราคนเดียวนะครับ <laughs> เดี๋ยวจักรยานมาปั่นแถวๆนี้นะครับโอ้โหบรรยากาศมากครับ ว่าคลิปนี้ ปัจจัยอย่างครับถ้าว่า ถ้าคลิปมันยาวเนี่ยมันจะโหลด ลงวิดีโอยากนะครับเพราะว่าเขาถ่ายเป็นอันเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นช่วงๆเขาไม่ได้ถ่ายต่อเนื่องครับเพราะว่าเขาถ่ายต่อเนื่องบ่ได้ครับเพราะว่า เขาก็ ถ่ายทำคนเดียวนะครับ ผมจะเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมครับบรรยากาศมากครับตอนนี้ครับ โอ้โหสวยงามมากครับ เดี๋ยวไปด้าน เราไปด้านหน้าเดี๋ยวเราก็ยกจักรยานลงครับ โอ้โหคุณผู้ชมพอด้านหน้าครับ นู่นครับโอ้โหงามก็ครับคุณผู้ชม ผมว่าโอ้โหงามมากเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นงิ้วครับคุณผู้ชมโอ้โหต้นงิ้วสวยงามจังเลยครับคุณผู้ชมป่าต้นดอกสี แดงๆครับโอ้โหเอาละที่คุณผู้ชมอันนี้เขาจะไปตั้งใดนี่ ไอ้ยา อายะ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 โอ้ เขา พักคลิปไปแต่อีกก่อนครับเดี๋ยวเขาไปต่อคลิปกันที่อำเภอเมืองครับดูเส้นทางครับยากมากครับ เดี๋ยวเขาขี่จักรยานครั้งเดียวมันจะลำบากครับท่านผู้ชมเอาไว้แต่อีกก่อนนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ แหม4 กิโลเมตรครับ เราก็จะถึงอำเภอเมืองแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาถึงแถวบ้านเขาห้องบ้านอะไรอย่างก้อนเนี่ยคุณผู้ชม น่าจะบ้านล่องตองนะครับนี่ครับบรรยากาศ เอาไปกันเลยครับ บรรยากาศบ้านล่องตองครับ ตอนนี้เขาก็ค่อยๆ ขี่จักรยาน แอบข้างไปนะครับเพราะว่าถนนสองเลนก็คือว่า รถ สัญจรเยอะครับ นี่ครับรถ สัญจรไปมาหลายครับคุณผู้ชม นี่ครับบรรยากาศ เดี๋ยวเขาไปถึงที่หมายแล้ว เขาจะบอก ท่านผู้ชมแห่งกัมนะครับ เดี๋ยวผมคงจะ พักคลิปไว้เก้าอี้ก่อนนะครับตอนนี้ถึงบ้าน ล่องตองครับเดี๋ยวคลิปยาวแล้วก็จะโหลดเข้าวีโอยากครับท่านผู้ชม คุณผู้ชมตอนนี้เรามาถึงอำเภอในเมืองแล้วครับตอนนี้ก็มาถึงวัดอย่างก็นี่ วัดศรีบุญเรืองครับนี่ครับบรรยากาศแม่น้ำน่านครับ ตอนนี้เขาก็ ใช้วิธี เขาเรียกว่าเข็นจักรยานครับ ตอนนี้เพราะตอนนี้มันเป็นเนินสูงมากครับคุณผู้ชมนี่ครับ เนินสูงมากเราปั่นเดี๋ยวเจ็บเข่าครับผมเจ็บเข่านิดๆอยู่แล้วครับ พอบรรยากาศกันครับ โอ้ ตอนนี้เราก็ เหนื่อยครับ เรา ตอนนี้เราบอกว่าเราใจเวลาต่อใดครับ ผมว่าน่าจะเลย <laughs> 30 นาทีแล้วครับ เราออกปุ่นมาก็9 โมงครับ ตอนนี้โมโหกี่โมงแล้วครับท่านผู้ชม เหนื่อยครับเหนื่อย เดี๋ยว เพราะว่าเราตั้งขาตั้งกับอะไรครับท่านผู้ชม เดินกันไปครับ นี่คือบรรยากาศนะครับสะพานสีบนเรืองเนี่ยครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ การพ่นกับวิวทิวทัศน์งามครับโอ้วันเสาร์วันนี้วันเสาร์ครับ เดือนกุมภาแล้วครับ โอ้ นี่ครับบรรยากาศ โอ้ย บรรยากาศอันสวยงามให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับเรามาถึงอำเภอเมืองแล้วครับโอ้ดีใจครับวันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะ นั่งกังกะรถก่อนครับ เดี๋ยวเรามาเช็คเวลาครับว่า ตอนนี้กี่โมงแล้วนะครับ พอดีเรามีโทรศัพท์นี้อยู่เครื่องนะครับคุณผู้ชม นี่ครับผมเช็คเวลาครับ อ๋อ 10 โมงกับ 10 นาทีครับโอ้โหคุณผู้ชม เรามาถึงอำเภอเมืองก็ ชั่วโมงกับ10 นาทีนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจากนี้เราไปบ้านพัก ของผมก็อยู่ประมาณสัก3 กิโลเมตรครับนู้นครับสนามบินมุ่นครับคุณผู้ชม มันมีไฟแดงหลายครับคงจะใช้เวลาประมาณสักอีก3 นาทีคงจะถึงแล้วนะครับ ก็ถือว่าเรา ใช้เวลาจากอำเภอเวียงสามาเนี่ยนะครับประมาณ30 กิโล มาถึงที่ อำเภอเมืองก็ ชั่วโมงกับ10 นาทีครับเราก็คงประสบผลสำเร็จกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปตีบ้านครับว่าเราจะใช้เวลาเท่าไหร่ <laughs> คุณผู้ชมตอนนี้ เรามาถึงแถว งานอันนี้ครับ แถวงานกาชาดนะครับจังหวัดน่านครับตอนนี้เราคงจะ เจจักรยานของขี่บ่ได้ครับต้องหาวิธีเดินจุงนะครับท่านผู้ชม ไปครับ โอ้เดี๋ยวครับเดี๋ยวโอ้ เดี๋ยวครับเดี๋ยว รถจักรยานมันล่มครับ โอ้โห เราจะคงจะเดินลัดเลาะนี่ไปแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โหลำบากมากครับ เอาไปไปกันเลยครับ เราคงจะจุงแบบนี้ครับ เอาไปกันเลยครับ เราคงออกจะเดินทางไปด้านปุ่นครับ ตอนนี้ก็ มีร้านขายสินค้าครับคุณผู้ชม โอ้โห ได้บรรยากาศดี สวยงามมากครับ <laughs> วันนี้ถือว่าปั่นจักรยาน ที่อำเภอเวียงสามา30 กิโล ทั้งปั่นทั้งเดินนะครับหลายรูปแบบ โอ้ขนมเพราะขนม อ๋อ เรา คงถึงตรงนี้แล้วครับ เราจะปั่นต่อแล้วคุณผู้ชม โอ้ย เดี๋ยวเราไปป้ากันด้านหน้าครับ บรรยากาศจะเป็นจะไดครับ นี่ครับบรรยากาศที่ร้านขายสินค้าครับท่านผู้ชมแถว สะพานพัฒนาภาคเหนือครับ เราไปกันเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับถึงที่หมายแล้วครับแถวนี้ครับแถวโรงแรมนี่แหละครับ แถวหน้าสถานบินนะครับเราจะเข้าไปที่หมายแล้วครับ เราทำประสบผลสำเร็จแล้วครับ เรา เดินทางมา30 กิโลเมตรครับ ด้วยจักรยานคู่ชีพคันนี้ครับ โอ้โหถือว่าใจได้แล้วครับ เอาเราเดินทาง โอ้ ใช้เวลา ถึงที่หมายจริงๆก็ ดูแล้วน่าจะ อยู่พอนาฬิกาครับ ว่า ถึงตัวใดสำเร็จครับสำเร็จ เราถึงที่หมายครับเราถึงที่หมายคุณผู้ชม เอาเราถึงประมาณ10 โมง เกือบเกินครับถึงที่หมายนี่ก็10 โมง กับ40 นาทีคุณผู้ชม เราทำประสบผลสำเร็จครับ คลิปนี้ก็คงจะลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับกดแชร์ครับกดกระดิ่งติดตามครับนี่คือหน้าบ้านผมครับ ตอนนี้ เจ้าตูบก็ต้อนรับแล้วครับ ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ <laughs>